กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ AEW ทั้ง Rampage แล้วก็ Dynamite นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Rampage ก่อนนะครับทุกคนวันนี้เนี่ย Rampage วันที่ 17 มิถุนายนปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเริ่มรายการไปด้วยคู่แรกดันเต้มาตินเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับตัวแมตช์ค่อนข้างธรรมดาไปสักหน่อยครับทุกคนตัวของดันเต้มาตินเนี่ยไม่ได้ใส่ combo หรือว่า spot อย่างที่เคยใส่มาอย่างปกติสักเท่าไหร่นักนะครับเหมือนกับว่าการปล้ำแบบ spot เคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยจะไม่ใช่แนวของจอห์นม็อกซ์ลีย์ตัวแมตช์มันก็เลยอยู่ในความก้ำกึ่งของทั้งสองคนนะครับคือจะแรงก็ไม่แรงจะเป็น spot ก็ไม่ใช่แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าออกมาไม่แย่นะครับตอนจบจอห์นม็อกซ์ลีย์ใส่ armbar เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่คีธลีแล้วก็สเวิร์ฟสติกแลนด์นะครับคีธลีบอกว่าสเวิร์ฟไหนขอเหตุผลดีๆสักข้อสิที่ฉันจะไม่กระทืบนายหลังจากที่นายหักหลังฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสเวิร์ฟบอกว่าฉันเองก็อยากเป็นแชมป์ที่นี่เหมือนกันเหมือนกับที่นายอยากจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็น Battle Royale มันไม่ใช่ tag team ซะหน่อยฟังฉันนะพวกเรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยมันต้องตัวใครตัวมัน Powerhouse Hobbs กับ Ricky Starks เข้ามาในฉากนะครับทั้งสองคนบอกว่ามันตลกดีนะที่พวกนายเรียกตัวเองว่าเป็น tag team แต่พวกนายเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ด้วยซ้ำ แต่ภาพมาคู่2นะครับแม็กแคสเตอร์กันคลับเจอกับลาฟิตอินนะครับ ตัวแมตช์ มันไม่มีอะไรเท่าไหร่คือเริ่มมาแบร์คันที่ก็โดนกระทืบจนออกจากแมตช์ไปเหลือลาฟิตอินหรือว่าเรียวลัฟคนเดียวนะครับแล้วก็โดนกระทืบพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายตอนจบเนี่ยแม็กแคสเตอร์ใส่ mic drop เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ของเทพเจ้าฮุกแล้วก็แดนเฮาเซนนะครับถึงการเจอกันของพวกเขานะครับกับทีมของ New Japan แดนเฮาเซนบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกับนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมจาก New Japan พวกเราเตรียมตัวอย่างดีถึงแม้พวกเราเนี่ยจะมีความกังวลอยู่บ้าง เทพเจ้าฮุกบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง ตัดภาพมาคู่3นะครับชิงแชมป์ TBS เจดคาเกลเจอกับวิลโลไนติงเกลนะครับ ตัวแมตช์ธรรมดาพอสมควรไม่แย่แต่ว่าก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างเบาบางเลยและการใช้ท่าต่างๆก็ค่อนข้างสเปะสปะพอสมควรเข้าใจได้ว่าอาจจะต้องหาคนมาให้เจคาเกลยำเพื่อแสดงความเก่งกาจนะครับแต่ด้วยสภาพแมตช์ที่ออกมาไม่ดีเนี่ยทำให้ความน่าสนใจในตัวเจดคาเกลเนี่ยหายไปด้วยตอนจบนะครับเจดคาเกลใส่เจเดนเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับกลุ่มของเจคาเกลเนี่ยขึ้นมากระทืบต่อจนอาทีน่าครับขึ้นมาโดนกระทืบอีกคนแล้วก็จบด้วยคริสแตนแลนเดอร์ออกมาช่วย ตัดมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับดาร์บี้อาเลนเนี่ยต้องการล้างแค้นกับบ๊อบบี้ฟิชแล้วก็คายโอไลลี่ ดาร์บี้อาเลนบอกว่าคายโอไลลี่ นายทำสิ่งที่เลวร้ายกับเพื่อนรักของฉันคืนนี้ฉันจะทำแบบเดียวกัน คายนายจะต้องเสียใจแน่ๆ คายโอไลลี่บอกว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องฉันกระทืบสติงไปแล้วและแน่นอนถ้ามีโอกาสฉันจะทำมันอีกนายคิดว่านายจะมาแหย่มกับบ๊อบบี้ฟิชได้งั้นเหรอเขาจะกระทืบนายนายจะเก่งกาจขนาดไหนบนถนนมันไม่สำคัญแต่สำหรับพวกเราสองคนนายไม่ได้เก่งขนาดนั้น ตัดภาพมาคู่4นะครับดาร์บี้อาเลนเจอกับบ๊อบบี้ฟิชตัวแมตช์ค่อนข้างดีครับทุกคนมีการเหินหาวของดาร์บี้อาเลนในช่วงแรกแล้วก็การอัดหนักๆของบ๊อบบี้ฟิชที่มีมากขึ้นนะครับคือมันมีลูกเล่นมากขึ้นไม่ได้เดินเตะเดินต่อยไปตามปกติมีการทุ่มมีการใส่ท่าที่พลิกแพลงมากขึ้นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตอนจบนะครับดาร์บี้อาเลนใส่ Last Supper กดนับ3เอาชนะไปได้หลังจบแมตช์นะครับบ๊อบบี้ฟิชเนี่ยขึ้นมากระทืบดาร์บี้อาเลนต่อคายโอไลลี่เอาเก้าอี้ตามออกมานะครับแต่ว่าสติงเนี่ยโผล่มาช่วยเอาไว้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเหตุการณ์แรกและเหตุการณ์เดียวนะฮะคือสติงกลับมาแล้วสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับดันเต้มาตินเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์จอห์นม็อกซ์ลีย์สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่2แม็กแคสเตอร์กันคลับเจอกับลาฟิตอินนะครับ แม็กแคสเตอร์กับกันคลับเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3ชิงแชมป์ TBS นะครับเจดคาเกลเจอวิลโลไนติงเกลเจดคาเกลสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้คู่ที่4ครับดาร์บี้อาเลนเจอกับบ๊อบบี้ฟิชดาร์บี้อาเลนสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์สัปดาห์นี้ของ Rampage มันแบ่งได้ครึ่งๆเลยทุกคนคือคู่แรกจอห์นม็อกซ์ลีย์กับคู่สุดท้ายของดาร์บี้อาเลนเนี่ยทำได้ดีนะครับอาจจะไม่ได้สนุกมากนักอะแต่ว่าก็ถือว่าไม่แย่ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าคู่ชิงแชมป์กับคู่ของ ที่เป็น sequence ของแม็กแคสเตอร์แล้วก็กันคลับเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือตัวแมตช์ของเจคาเกลเนี่ยก็มีลืมบ้างในบางจังหวะมีการใส่ท่าที่ยังดูแปลกๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เละเทะเท่าไหร่แต่ที่คาใจที่สุดอะคือกลุ่มของกันคลับทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นแมตช์แล้วผมรู้สึกว่ามัน bullshit พอสมควรคือมันเป็น tag team 6 คนใช่ป่ะแล้วก็อัดก่อนเริ่มเลยครับแล้วแบร์คันที่ก็หายไปจากแมตช์เลยเหลือลีโอลัฟคนเดียวเท่ากับเป็นเหมือนแบบแฮนดิแคป3รุม1อ่ะโดนกระทืบจนเละเทะเลยครับแล้วก็เป็นแมตช์แบบ 2-3 นาทีจบคือ ตั้งแต่ที่ AEW รับ ไอ ทีมเขียนบท คนเขียนบทคนหนึ่งของ WWE เนี่ยที่เป็นคนเอาบล็อกเลสเนอร์กับโรมันเรนมาเจอกันบ่อยๆเนี่ย เนื้อเรื่องแปลกๆมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่เห็นแมตช์นี้ผมก็รู้สึกคาใจพอสมควรเพราะผมรู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ย AEW ไม่ทำแมตช์แบบนี้ทุกคน ไม่ทำแมตช์แบบว่าอยู่ดีๆอ่ะมากระทืบซะไอ้นี่ก็จุ้งไปแล้วก็หายไปจากแมตช์เลยไม่ต้องปล้ำนะครับแล้วก็โดนกระทืบไปอย่างง่ายดายโดยที่ไม่ได้สนใจคุณภาพแมตช์ปกติ AEW ไม่ทำแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาพอสมควร ส่วนในด้านอื่นๆนะฮะก็ดูปกติดีนะครับอาทีน่าวิ่งออกมาคนแรกก็โดนกระทืบไปนะฮะก็ออกมาช่วยคนรายสัปดาห์แหละเป็นมูลนิธิอะไรสักอย่าง ตรงนี้ก็คือ มันยังเหมือนเดิมอะคือเรารู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ เขาเยอะกว่ามีอยู่2คน3คนบนเวทีก็วิ่งออกมาคนเดียวแล้วก็อีกคนนึงวิ่งตามมาหลังจากนั้น5วิ10วิ คือถ้าเวลาจะออกมาเฉียดกันขนาดนี้ก็วิ่งออกมาพร้อมกันเถอะแม่จะมารอกันทำไมอีกแบบอ่ะมึงวิ่งออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูวิ่งตามไปอีก5วินาทีให้หลังมันก็ไม่ออกมาพร้อมกันให้มันสิ้นเรื่องไป นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Rampage นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ AEW Dynamite วันที่ 22 มิถุนายน ปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ย เรื่องหลักๆก็จะมีการปรากฏตัวของ Bryan Danielson นะครับที่จะออกมาพูดถึง Forbidden Door แล้วก็ Blood and Guts คริสเจริโก้ครับแลนซ์อาร์เชอร์จะเจอกับจอห์นม็อกซี่แล้วก็ฮิโรชิทานาฮาชินะครับรวมทั้งการอธิบายของคริสเตียนเคจที่เขาหักหลังจังเกิลบอยไปใน Dynamite ตอนล่าสุดนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย Bryan Danielson Bryan Danielson บอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมของแฟนๆ AEW และของแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลก เพราะมันจะมีงานมวยปล้ำ Forbidden Door ซึ่งเป็นการรวมงานกันระหว่าง2สมาคมมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ พวกนายจะได้เห็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม หลังจากนั้นพวกนายจะได้ดูแมตช์ที่ละเลงไปด้วยเลือดอย่าง Blood and Guts ฉันเองก็อยากจะไปร่วมอีเวนต์เหล่านั้น แถมตอนนี้ยังมีนักมวยปล้ำที่บอกว่าตัวเองมีเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกอย่างแซ็กเซเบอร์จูเนียร์ เขามาท้าเจอกับฉัน เขาอยากพิสูจน์ว่าตัวเขาเนี่ยมีเทคนิคดีกว่าไบรอันเดนสันคนนี้ ฉันอยากจะทำให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันตื่นเต้นมากกับ Blood and Guts เพราะฉันจะได้ล้างแค้นเจริโก้ได้ แต่น่าเสียดาย ฉันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายคือฉันยังไม่ผ่านการตรวจสอบของแพทย์ และไม่สามารถขึ้นปล้ำได้ทั้ง Forbidden Door และ Blood and Guts แต่ใครก็ตามที่กังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายฉัน ร่างกายของฉันเนี่ยยังดี และฉันจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน และข่าวดี เอ็ดดี้คิงสตันบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนหัวดื้อ และฉันเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงมากๆ ตอนนี้ฉันเจอคนคนหนึ่งที่ฉันเชื่อใจ ที่ฉันจะให้เขามาแทนที่ฉันทั้งใน Forbidden Door และ Blood and Guts เขาคือคนที่มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม และมีระดับเทียบเท่ากับแซ็กเซเบอร์จูเนียร์ พวกนายจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเขาใน AEW อย่างแน่นอน พวกนายคงอยากรู้แล้วสินะว่าชายคนนั้นคือใคร แต่ฉันจะไม่บอกพวกนาย และฉันจะไม่บอกแซ็กเซเบอร์จูเนียร์เช่นเดียวกัน วันอาทิตย์นี้พวกนายจะได้เห็นว่าเขาคือใคร ตัดภาพมาที่จอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่าเจริโก้ นายทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว พวกเขาทำร้ายคนในทีมของฉัน ทำร้ายคนรู้จักฉัน ในกรงนรกนั่น ฉันจะจัดการนายแน่นอน และนายทานาฮาชิ ฉันเตรียมพร้อมอย่างยิ่งที่จะได้เจอกับนาย เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ฉันจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ตัดภาพมาคู่แรกนะครับออเรนจ์คาซิดี้รปปงงิไว้เจอกับวิลออสเปย์แล้วก็ออสซี่โอเพนนะครับ ตัวแมตช์ถือว่าสนุกเลย ไล่ลำดับตัวแมตช์ไปได้อย่างน่าสนใจนะครับ คือมันค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆ จนช่วงสุดท้ายเนี่ย เป็นการแลกท่ากันอย่างหน้ามืดตามัว คือซัดกันจนยับอัดกันจนเละเลยนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกดี ตอนจบออเรนจ์คาซิดี้ใส่ Orange Punch กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่คริสเตียนเคจถูกถามว่าทำไมเขาถึงหักหลังจังเกิลบอยนะครับคริสเตียนเคจบอกว่านายจำตอนที่จังเกิลบอยเนี่ยเอาฉันออกจากคาสิโนบัตเทิลรอยัลเมื่อปีที่แล้วได้ใช่ไหม สิ่งนั้นเนี่ยมันกวนใจฉันมาตลอด สิ่งที่กวนใจฉันมากที่สุดก็คือกิริยาของคนดูอย่างพวกนาย ฉันคือตำนานของธุรกิจนี้ ฉันควรจะได้รับความเคารพมากกว่านี้ จังเกิลบอยเข้ามาขัดจังหวะฉันทำให้ฉันไม่ได้ชิงแชมป์โลก นั่นทำให้ฉันอารมณ์เสีย ฉันเลยตัดสินใจที่จะไม่สนใจไอ้พวกคนดูโง่ๆพวกนี้อีก พวกนายเนี่ยทำได้แค่โพสต์ในทวิตเตอร์แล้วก็ทำเหมือนรู้ดีไปซะทุกอย่าง พวกนายควรจะหุบปากแล้วทำงานของพวกนายไป จังเกิลบอยเนี่ยทำให้ฉันพลาดเงินโบนัสก้อนโต นั่นทำให้ฉันอารมณ์เสีย สิ่งเดียวที่ฉันสนใจคือการได้เงินและทำงานสบายๆ ฉันแค่ออกมาพูดโง่ๆนิดหน่อยยืนอยู่ข้างเวทีทำงานง่ายๆและรับเงินก้อนโต พวกนายคิดว่าฉันกลับมาที่นี่เพื่อผลักดันนักมวยปล้ำรุ่นต่อไปงั้นเหรอ ให้โอกาสเด็กๆงั้นเหรอ ปัญญาอ่อนนะ ฉันกลับมาที่นี่เพื่อสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไอ้พวกนักมวยปล้ำหน้าใหม่เนี่ย ถ้าพวกนายอยากได้คำแนะนำฉันจะให้คำแนะนำกับพวกนายฟรีๆ พวกนายพยายามทำแมตช์ให้คนพูดถึงในสัปดาห์ต่อไปหน่อยได้ไหมวะ ทำแมตช์ให้คนแม่งดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำแมตช์ให้แม่งเป็นประวัติศาสตร์ทำแมตช์ให้แม่งคนตามไปดูใน pay-per-view พวกมึงทำได้ไหมวะ พวกนายทำแต่แมตช์อะไรก็ไม่รู้ เพราะงั้นจังเกิลบอยฉันพยายามที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับนาย เพราะว่านายเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ แต่น่าเสียดายที่นายไม่ค่อยมีสมอง ฉันแค่ไม่ให้คำแนะนำนาย แค่ไม่ออกมากับนายแค่ครั้งเดียว นายก็เสียแชมป์ อย่างที่เขาบอกว่าถ้าอยากทำให้ดีก็ต้องทำมันด้วยตัวเอง ตอนนี้ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และมือฉันจะต้องแปดเปื้อนอีกครั้ง นั่นทำให้ฉันอารมณ์เสีย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเดินเข้าไปหาแม่ของนายจังเกิลบอย พยายามที่จะให้เธอขอโทษฉันที่ทำให้นายเกิดมา แต่ตอนที่ฉันมองเข้าไปในตาของเธอเนี่ย ฉันคิดว่าเธอหลงรักฉัน ฉันคิดว่าเธอต้องการให้ฉันเนี่ยเป็นพ่อของนายจังเกิลบอย เพราะไม่ว่ายังไงจังเกิลบอยก็มองฉันเป็นพ่ออยู่แล้ว แต่จะบอกให้นะ ฉันไม่ใช่พ่อของนาย และไม่เคยมองนายเป็นลูก จังเกิลบอยนายมีพ่อของนายเหมือนกัน แต่พ่อตายไปแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่ดี เพราะเขาจะได้ไม่ต้องผิดหวังและอับอายในตัวนาย เห็นนายคลานตามกับพื้นตอนที่ฉันกระทืบนาย นายจง enjoy กับการที่นายจะต้อง retire ในวัย 25 ปีของนายก็แล้วกัน ลูชาซอรัสเปิดตัวออกมาบีบคอคริสเตียนเคจนะครับคริสเตียนบอกว่าลูชาฟังก่อนฟังก่อน เราจะได้คุยกันนายจำได้ไหมว่าเขาทำยังไงกับมอร์โก้ ฉันมองนายเหมือนลูกชายฉันลูชาซอรัสแต่เราต้องคุยกัน แต่ไม่ใช่ที่นี่ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับมาลาไคแบ็กเจอแพนต้าโอสคูโรตัวแมตช์ดีเลยครับถึงช่วงแรกมันจะดูงงๆบ้างเล็กน้อยในบางจังหวะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับทั้งสองคนอัดกันจังหวะค่อนข้างดีความหนักหน่วงอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าท่าต่างๆเรียกว่าทำได้ดีมีมุมแปลกๆที่ใส่ท่าธรรมดาแล้วให้มันดูดีขึ้นมากกว่าปกตินะครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมตช์นี้ตอนจบมาลาไคแบ็กใส่ spinning heel kick กดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่3นะครับไซรัสยังเจอกับแฮงแมนอดัมเพจนะครับ ตัวแมตช์คือดีเลยไซรัสยังใช้ท่าง่ายๆเป็นหลักในช่วงแรกจนถึงช่วงกลางแมตช์นะครับเป็นพวกท่าง่ายๆอย่างเตะต่อยท่าทุ่มแบบพวก suplex body slam อะไรเงี้ยนะครับถึงแม้จะไม่ได้มีความว้าวอะไรมากแต่ว่ามันก็ส่งผลให้ช่วงท้ายที่เขาปล่อยของอย่างเต็มที่อ่ะมันมีความโดดเด่นในส่วนของแฮงแมนเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมาตรฐานการปล้ำก็คงดีเหมือนเดิมนะครับตอนจบเนี่ยแฮงแมนใส่ Buckshot Lariat กดนับ3เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับอดัมโคลเนี่ยจะออกมาหาเรื่องแฮงแมนแต่ว่าเจไวท์เปิดตัวออกมาเจไวท์บอกว่า ขอโทษทีที่ฉันออกมาขัดจังหวะแต่ฉันอยากจะออกมาอธิบายให้นายฟังสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันบอกว่าฉันอยากจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้ Forbidden Door เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะงั้นฉันขอบอกตามตรงในฐานะเพื่อนคู่ต่อสู้ของฉันก็ยังคงเป็นนายไม่ได้อดัมโคเพราะว่านายแพ้ให้กับแฮงแมนไปถึง2รอบ แต่แฮงแมนฉันรู้ว่านายก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมว่าฉันอยากจะเจอกับใครใน Forbidden Door แล้วใครจะได้ชิงแชมป์ IWGP เส้นนี้และไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครคนคนนั้นมันจะไม่ใช่นาย แฮงแมนอัดเจไว้นะครับก่อนที่อดัมโคเนี่ยจะมาจุ้งไข่ซะและทั้งสองคนลุมกระทืบแฮงแมนนะครับก่อนที่โอคาดะเนี่ยจะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาคู่4นะครับมารีนาเซอร์เฟียเจอกับโทนี่สตอมตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเซอร์เฟียเนี่ย เล่นแบบ ได้เปรียบเกือบทั้งแมตช์นะฮะแต่ว่าการโจมตีของเธอมันค่อนข้างน่าเบื่อคือมันเป็นการจับหักแขนจับขาวนไปวนมาซึ่งมันไม่ได้นำไปสู่อะไรที่เป็นบทสรุปที่ดีนะครับแถมตอนจบก็จบแบบงงๆซะด้วยตอนจบเนี่ยโทนี่สตอมรวบกดเอาชนะไปได้หลังจบแมตช์นะครับไลล่าโรสกับมารีนาเซอร์เฟียเนี่ยขึ้นมารุมกระทืบโทนี่สตอมก่อนที่ทันเดอร์โรซาจะขึ้นมาช่วย ตัดภาพมาคู่5นะครับเจริโก้กับแลนอาร์เชอร์เจอกับจอห์นม็อกซี่แล้วก็ฮิโรชิทานาฮาชิ ตัวแมตช์ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่วะทุกคนทานาฮาชิดูสภาพร่างกายจะค่อนข้างแย่เลยนะครับคือการเคลื่อนไหวต่างๆการ sell ท่าการโจมตีดูรู้เลยว่าร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับมันเลยทำให้ตัวแมตช์ drop ลงไปพอสมควร spot ที่ควรจะลุ้นควรจะเร็วนะฮะก็หายไปเนื่องจากจังหวะไม่ต่อเนื่องแต่ก็เข้าใจได้แหละด้วยสภาพร่างกายและสไตล์การปล้ำที่ไม่ตรงกันนะครับตอนจบเนี่ยทานาฮาชิใส่ High Fly Flow กดนับ3เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับกลุ่มของเจริโก้กับเอ็ดดี้คิงสตันเนี่ยออกมาอัดกันข้างเวที สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเหตุการณ์แรกไบรอันเดนสันเนี่ยบาดเจ็บอยู่และยังขึ้นปล้ำไม่ได้ทั้ง2ศึกใหญ่นะครับเหตุการณ์ที่2เนี่ยคริสเตียนเคจกำลังเจรจากับลูชาซอรัส สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับออเรนคาสซิดี้ลบปองงิไว้เจอกับวิลออสเปย์แล้วก็ออสซี่โอเพนออเรนคาสซิดี้แล้วก็ลบปองงิไว้เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่2มาลาไคแบล็กเจอแพนต้าโอสคูโรนะครับมาลาไคแบล็กสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3ไซรัสยังนะครับเจอกับแฮงแมนอดัมเพจแฮงแมนอดัมเพจสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่4มารีนาเซอร์เฟียเจอโทนี่สตอมนะครับโทนี่สตอมสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่5คริสเจริโก้แลนอาร์เชอร์เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์แล้วก็ฮิโรชิทานาฮาชินะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์กับฮิโรชิทานาฮาชิเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สำหรับไดนาไมต์นะครับตัวแมตช์ก็กลางๆอีกแล้วแหละนะครับมันแบ่งกันครึ่งหนึ่งอ่ะคือ3คู่แรกสนุกเลยนะครับออเรนคาสซิดี้มาลาไคแบ็กแฮงแมนอดัมเพจ3คู่นี้เนี่ยทำแมตช์ออกมาได้สนุกเลยนะครับส่วนมารีนาเซอร์เฟียเนี่ยเหมือนกับว่าหาที่ลงไม่ได้อะก็ไปติดอยู่กับไนล่าโรสนะครับคือ promo ไม่ได้ปล้ำไม่ดีอ่ะพยายามจะใส่เทคนิคต่างๆที่มันเกินความจำเป็นไปหน่อย คือแต่ละท่าเนี่ยนางเข้าใจอยู่คนเดียว เอาจริงๆเนี่ย to be fair นะคือพูดกันแบบแฟร์ๆเนี่ยเทคนิคพวกนี้ก็สวยดีนะครับมันเป็นเทคนิค ต่างๆนั่นแหละโดยส่วนตัวผมดูออกแล้วผมก็รู้ว่าเขาพยายามทำอะไรมันมีความหมายอะไรนะครับแต่ผมก็มองว่ามันไม่ใช่บริบทของมวยปล้ำ บนเวทีมวยปล้ำเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของยูโด BJJ หรืออะไรพวกนั้นนะครับการหยิบจับเทคนิคพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่ามันต้องปรับให้เข้ากับมวยปล้ำด้วยมันถึงจะออกมาดีนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงมากๆในการนำเทคนิคพวกนี้มาใช้เนี่ยก็คือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมนะครับเพราะว่าแฟนมวยปล้ำไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ BJJ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจท่าล็อกต่างๆที่มันดูยากเสียเหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องทำให้เกิดความเข้าใจที่เข้าใจได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปนะครับไม่งั้นเทคนิคพวกนี้เนี่ยมันก็จะดูแปลกๆแล้วก็ไม่น่าสนใจ นะครับผม ส่วนในด้านของทานาฮาชิอย่างที่บอกแหละ ด้วยสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ตัวแมตช์มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วพอเห็นตัวแมตช์นี้เนี่ยก็ค่อนข้างหวั่นใจเหมือนกันนะว่าในแมตช์ที่จะเจอกันตัวตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง ขนาดมีแท็กทีมสภาพยังค่อนข้างแย่เลยแล้ว ถ้าเจอกันตัวตัวเนี่ยมันจะนอนยาวๆหรือเปล่าคือแบบอัดกันตูมนึงแล้วก็นอนอีกตูมนึงแล้วก็นอนหรือเปล่านะครับคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยดูทานาฮาชิปล้ำไม่กี่แมตช์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นพี่แกปล้ำในแถบตะวันตกสักเท่าไหร่พอมาดูแมตช์นี้ก็เลยรู้สึกกังวลว่า สไตล์การปล้ำอ่ะมันจะส่งผลแค่ไหนกลัวตัวแมตช์จะกลายเป็นไม่มีอะไรนอกจากแลกหมัดวัดพลังใจกันเฉยๆอ่ะซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะแต่ในมุมนึงก็ขอให้ปล้ำกันอย่างปลอดภัยก็น่าจะดีกว่านะครับผม ในด้านของเนื้อเรื่องฮะส่วนใหญ่เนื้อเรื่องเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ Forbidden Door เลย นะครับเพราะว่า มันใกล้จะถึงแล้วมันวันอาทิตย์นี้แล้วอะนะครับส่วนเนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะมีของคริสเตียนเคจนะฮะที่ออกมาด่าจังเกิลบอยว่าแบบพ่องตายนะฮะก็ดูดุเดือดดีแหละถึงแม้มันจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างมากนักนะครับแต่การที่ลูชาซอรัสยังไม่ถูกทิ้งไว้กลางทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจไปเรื่องหนึ่งแล้วแหละนะครับผมส่วนไอ้พวกอดีตเด็ก WWE เนี่ย ผมมีความข้องใจอย่างหนึ่งว่าทำไมเวลามึง turn heel มึงไม่มีเรื่องอื่นกันหน่อยเหรอวะคือมีแค่แบบอ๋อฉันมาเพื่อทำธุรกิจเท่านั้นนะฉันไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวอะไรธุรกิจของพวกเราเป็น sport entertainment ฉันมาที่นี่เพื่อทำธุรกิจแล้วก็หาเงินก้อนใหญ่คือแม่งวนๆอยู่แค่เนี้ย นึกออกไหมมันไม่เห็นมีเรื่องอื่นบ้างเลยวะ คือผมฟังจากคริสเตียนเคจเขาพยายามหาเหตุผลมาลงว่าแบบอ่ะปีที่แล้วโนนะจังเกิลบอยทำให้กูพลาดแชมป์จบท้ายด้วยกูไม่ได้เงินโบนัสโดยส่วนตัวผมก็ถือว่ามันค่อนข้าง what the fuck อยู่อะคือแบบอะไรวะ มึงลากไปตรงนู้นเป็น spot ที่ไม่มีใครจำแล้วด้วยซ้ำอะอยู่ดีๆก็ไปลากกลับมาแล้วมันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่า ถ้าคู่นี้มันดำเนินเรื่องไปแบบ ให้คริสเตียนเคจด่าเลยว่าแบบเนี่ยจังเกิลบอยแม่งอ่อนเกินกว่าจะเยียวยานะพูดอะไรไปแนะนำอะไรไปไม่เคยเข้าสมองเลย คนดูโง่ๆพวกนี้แม่งเชียร์แต่การที่มึงถือแชมป์มาร่วมปีแล้วไม่มีอะไรให้จดจำเลยเนี่ยมันไร้ค่ามึงมันเป็นนักมวยปล้ำที่ได้ดีเพราะเสียงเชียร์ห่วยๆจากคนดูแค่นี้เฉยๆตัวตนจริงๆของมึงแม่งไม่มีฝีมืออะไรกูเบื่อเต็มที่แล้วที่จะมาต้องปลุกปั้นเด็กกากๆอย่างพวกมึงเนี่ย มึงรู้ไหมว่าเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดอะคืออะไรพ่อมึงยอมตายห่าไปซะก่อนที่จะรู้ว่าลูกของมันอะห่วยขนาดไหน ผมว่าถ้าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบเนี้ย ตีไปเลยว่าเด็กนักมวยปล้ำรุ่นใหม่แม่งห่วยทำอะไรไม่ได้ผมว่าแม่ง ก็จะน่าสนใจมากกว่าแบบฮ่าฮ่าเฮ้ยบอยฉันมาที่นี่เพื่อต้องการเงินเท่านั้นนะ you know อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ ช่วยมีลูปอื่นๆบ้างได้ไหมอะนะครับแต่ว่าไม่แน่แหละเนื้อเรื่องยาวๆมันอาจจะดีได้นะครับก็ต้องติดตามกัน ส่วนในเรื่องของกลุ่มของเจดคาเกลเนี่ยเห็นมีเปิดรับสมาชิกใหม่อยู่นะเหมือนว่าน่าจะมีคนเจ็บนะครับก็หากลุ่มมาให้ครบ3คนแบบเดิมมั้งถึงแม้จะตีกับคริสแตนแลนเดอร์แล้วก็อาทีน่าอยู่อะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของกลุ่มนี้มันไม่มีอะไรจริงจังนะครับแอนนาเจแม่งก็มามาหายหายสัปดาห์นี้หายไปทั้งคู่เลยจังเกิลบอยก็ไม่มาฮัลโหลฮอลิเดย์แน่นอนนะครับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงจังเลยเว้ยสำหรับอาทีน่าแล้วก็คริสแตนแลนเดอร์หรือว่าถ้าพูดให้ถูกก็คือกลุ่มของแบดดี้ มันเหมือนกับว่า ทำ space ขึ้นมาเพื่อให้เจดคาเกลได้ออกทีวีอะ นึกออกไหม เราสรุปไม่ได้ว่าเอ้าใครจะตีกันบ้างวะจะ3ต่อ3กันหรอหรือยังไงหรือว่าจะ1ต่อ1มันจะชิงแชมป์ไหมหรือว่าเป้าหมายของการออกมาด่ากันหลายๆสัปดาห์เนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะมันออกพอมันดูเป้าหมายไม่ออกมันก็งงๆแล้วมันก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องดูอะไรนึกออกใช่ไหมครับ ส่วนด้านอื่นๆนะฮะ ก็ยังคงไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเส้นเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ใน Forbidden Door เป็นหลักนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Dynamite นะครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปแมตช์ใน Forbidden Door กันหน่อยนะครับคู่แรกครับ Interim AEW World Title นะครับจอห์น ม็อกซ์ลีย์เนี่ยจะเจอกับฮิโรชิ ทานาฮาชิคู่ที่2นะครับ IWGP World Heavyweight Champion เจไวท์เจอกับอดัมเพจนะครับเจอกับโอคาดะแล้วก็เจอกับอดัมโค คู่ที่3นะครับ ปล้ำแบบ4เส้าชิงแชมป์ AEW World Atlantic Champion นะครับ มิโลเจอกับแพ็กเจอกับโทโมฮิโร่อิชิอิแล้วก็มาลาไคแบล็กนะครับ <coughs> แต่ถ้าผมเห็นข่าวแวบๆเนี่ยไม่แน่ใจนะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าอิชิอิน่าจะเจ็บเข่านะแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นปล้ำได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเหลือแค่3เส้าหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะครับ คู่ที่4ครับ Winner Take All Triple Threat Tag Team Title Match นะครับ Ring of Honor World Tag Team Champion ครับ FTR จะเจอกับ IWGP Tag Team Champion The United Empire นะครับแล้วก็ Roppongi Vice คือผู้ชนะเนี่ยจะได้เป็น double แชมป์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย FTR ก็เป็น Ring of Honor World Tag Team Champion เป็น Triple A World Tag Team Champion นะครับถ้าได้อีกเส้นหนึ่งก็เป็น3แชมป์ คู่ที่ 5 ครับ AEW Women World Champion Toni Storm ครับจะชิงแชมป์กับ Thunder Rosa คู่ที่ 6 ครับ IWGP United States Heavyweight Champion นะครับ Orange Cassidy จะชิงแชมป์กับ Will Ospreay คู่ที่ 7 นะครับคริสเจริโก้ครับมิโนรุซูซูกิแซมมี่กาวาร่าจะเจอกับเอ็ดดี้คิงสตันโชตะอุมิโนะแล้วก็วิลเลอร์ยูตะนะครับคู่ที่8เซ็กเซเบอร์จูเนียร์จะเจอกับนักมวยปล้ำปริศนาที่ไบรอันเดนสันเนี่ยเลือกมานะครับคู่ที่9สติงดาร์บี้อาเลนชินโกทาคากินะครับแล้วก็ฮิโรมุทาคาฮาชิจะเจอกับยังบักเอลพัสทาโมนะครับแล้วก็ฮิคุริโอคู่ที่ 10 ครับแม็กแคสเตอร์กันคลับเจอกับ DKC เควินไนท์นะครับแล้วก็อเล็กคอลเลนนะครับแล้วก็ยูยะยูเอมุระ ก็ประมาณนี้นะครับ Forbidden Door เนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นี้หรือว่าเช้าวันจันทร์บ้านเรานะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากสนับสนุนนะฮะก็สมัครสมาชิกด้านล่างได้ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ